สุดยอดนะครับ สุดตีนกระดิ่งแมวเหมียวนะครับ ยอมนะครับ ยอมนะครับ
ยอมยอมยอมใจนะ
เดี๋ยวไปดูช่องพี่อาร์มได้นะครับ พี่อาร์มมาเก็บรายละเอียดไปหลายวันแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ไม่ได้ดูเมื่อกี้ พี่บิน F16 ไปแล้วนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ
ยังไม่สวยครับ
เดี๋ยวต้องบินบ่อยๆครับ เพราะว่าเข้าใจเลยครับว่าความเขาเรียกไงความตื่นเต้นมันเยอะครับ มันหลายเรื่องครับ เจมมาตลอดนะครับ เจม always come to the airfields นะครับ to fly นะครับ พี่แมวมานะครับ ยังไม่ได้หวัดดีพี่แมวนะครับ พี่แมวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่องบิน 3D กลายเป็นกระจิ๋วไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เครื่องบินเจ็ตนี่โตจริงๆครับ สงสัยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จนะครับยิ่งเราอายุเยอะๆเราต้องยิ่งบินเครื่องบินเร็วๆนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่า <laughs> ผมเห็นทุกคนเลยนะครับ นี่ครับวันนี้สวยๆนะครับ ผมก็มาที่นี่จะพยายามมาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าสนามนี้เรารู้สึกว่าบรรยากาศมันได้นะครับ แล้วก็ห่างจากตัวที่บ้านก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผม ไม่ได้ห่างเยอะมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ บายเลยนะครับ แจ๋วๆนะครับ นี่ครับที่ผมบอกนะครับ ห้องรับรองนะครับ มี Netflix นะครับ เราเสียเงินถ้าเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ย เสียเงิน100 บาทนะครับ ถูกมากๆนะครับ โอ้โห
มันชื่อโรงแรม
ใช่ครับ แล้วปรินไปไหนครับ ยังหาไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวไปหาปรินก่อนนะครับ
ไปหาวลินก่อน
ปรินไปไหนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ
ไปถ่ายเครื่องบินไงแล้วกลับมาถ่ายใหม่ลืม
ผมขออนุญาตส่องนะครับ
ได้เลยครับเข้ามาได้ครับแต่ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ครับ
นี่ ถอดครับพี่นี่
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดแต่เด็กมันได้แบบจริงๆผมก็ไม่ถอดแต่ผมเคยตัวไง
คลังแสงฮะคลังแสง
พี่อาร์มเราเล่นเครื่องบินนี้เรามาเจอแบบนี้นี่คือสุดยอดนะ
ก็สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วนี่ก็คือแบบเหมือนแบบอะไรวะ
ได้เลย
มันคือในฝันของผู้ชายอ่ะคือถ้าเราเป็นผู้ชายเป็นเด็กผู้ชายแล้วเราชอบเครื่องบินตั้งแต่เด็กอ่ะแม่งมีอย่างนี้คือในความฝันเปล่าวะ
ใช่แล้ว
เออ
แบบที่บ้านผมก็ถามว่าคุณไปเล่นอะไรกับลูกเนี่ยไปเล่นเครื่องบินบังคับบอกอ๋อสงสัยลำเล็กๆใช่ไหมบอกว่าไม่ใช่พี่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เล็ก
ไอ้ทิปสมัย
โอ้โหนี่นะครับ สุดยอดนะครับ สุดตีนกระดิ่งแมวเหมียวนะครับ ยอมนะครับยอมนะครับ
ยอมใจนะ
เดี๋ยวไปดูช่องพี่อาร์มได้นะครับพี่อาร์มมาเก็บรายละเอียดไปหลายวันแล้วนะครับ
คือถ้าผมมีที่นี่อยู่ที่บ้านผมคงนอนอยู่ในห้องเนี้ย
พี่อาร์มแล้วคลิปพี่อาร์มจะปล่อยเมื่อไหร่อ่ะ YouTube อ่ะ
หลังสงกรานต์แล้วกันไม่มีเวลาตัด
พี่ ได้ดีมาตัดมันก็เยอะเหมือนกันนะพี่อาร์มมาตั้งแต่วันงานเปิดสนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่มาไม่นาน
เดี๋ยวเราฝาก YouTube ของพี่อาร์มด้วยนะครับ DNA อาร์มนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือผมรู้จักพี่อาร์มเพราะลูกผมเปิดนะนี่ผมพูดตรงนะลูกผมเปิดดู
อ่ะลูกเปิดเหรอ
ใช่ลูกกับผมดู YouTube แล้วก็ดูช่องพี่อาร์มนะครับลูกก็ชอบนะครับผมก็เลยรู้จักพี่อาร์มนะครับพี่อาร์มคงงงว่าผมคือใครนะครับ
ขอบคุณครับ เอ้ย
พี่อาร์มก็งงนะครับผมก็เป็นคนเล่นเครื่องบินนี่แหละ
ก็ เอาแล้วก็เป็นโฆษกอยู่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ผมรู้จักพี่อาร์มเพราะว่าผมดูใน YouTube นี่แหละนะครับผมช่อง DNA Arm นะครับ YouTube Channel
ขอบคุณครับ
ติดตามได้เลยนะครับพี่อาร์มมีหลากหลาย story นะครับ มีสาย camping ด้วยนะครับผมเข้าไปดูแล้วนะครับ
คืออยากทำอะไรก็ทำอ่ะ
ใช่คือพี่อาร์มไปก็คือตามที่เราชอบเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีใครมาบังคับไงแล้วทำไปก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาได้ตังค์อะไร
คือเราชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ชอบเล่นเครื่องบินแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็
ทำ
อยากมีไอพ่นสักลำอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมีพี่เดี๋ยวมีค่อยๆไปพี่ นี่ครับผม เดี๋ยวผมค่อยหาเวลามาถามพี่ทศนะครับว่าแต่ละลำเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับผมเชื่อว่าลำแต่ละลำจะมี story ของพี่ทศแน่นอนนะครับมันถึงอยู่ในห้องนี้ได้นะครับ
ไม่ชอบไม่ซื้อ
ใช่ครับไม่ชอบไม่ซื้อนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องเงินนะครับเป็นเรื่องของความชอบนะครับผมทุกลำผมว่ามี
ความชอบ
story นะครับแล้วก็ลำนี้เนี่ยที่เห็นกันนะครับว่า ล่าสุดผมว่าในเอเชียน่าจะมีลำเดียวนะครับลำเนี้ย เนี่ยนะครับหาดูยากมากนะครับมันคือมิก3ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เป็นมิกสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะ
ใช่ครับ มิก 2หรือมิก 3 นะครับผมโอ้โห
เทอร์ไบน์ลำแรกๆเลย เทอร์ไบน์ลำแรกๆเลยมั้ง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผมชอบเสียงมันนะเสียงมันเหมือนรถบรรทุกว่ะ
นี่ครับ
เสียงไม่มีดูด
ใช่ครับ ผมว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะผมว่าร้อนล้านหนึ่งทอนนิดเดียวนะครับ <laughs> ผมก็ไม่กล้าถามราคานะครับแต่ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
โอ้ยสัมภาษณ์คุณทศผมไม่คุยเรื่องราคาเลย
<laughs>
อย่าไปคุยอย่าไปคุย
เออไม่ครับบางคน
เดี๋ยว ลูกเพจจะถามเหนื่อยจะตอบ
ใช่ครับคือจะบอกว่าถ้าไม่รักจริงๆไม่ซื้อนะครับของแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็
ใช้ใจนำไปก่อนเลย
ใช่ครับ F16 นะครับผมพูดโมเดลผิดตลอดนะครับ F16 ลาย30ปีนะครับ นี่นะครับ30ปีของการทัพอากาศไทยนะครับนี่ผมจำได้นะครับ
มีสามลำนะพี่แม่
ใช่ครับมี3ลำนะครับนี่ครับ
นี่เบลเยียมนะ
เบลเยียม นะครับแต่ว่าถ้าในห้องนี้นะครับโดยส่วนตัวผมมีลำหนึ่งที่อยู่ในดวงใจผมนะครับก็คือรีเบลครับลำนู้นเลยนะครับ
อีตุกี
จี๊ดที่สุดสำหรับผมนะครับผมใฝ่ฝันมากนะครับรีเบลครับมันเป็นเครื่องบิน sport jet ที่บินช้าได้ดีมากนะครับ ซึ่งผมเห็นประทับใจก็คือรีเบลข้างล่างนะครับคือผมเคยเห็นที่งานเปิดสนามท็อปเทมเนี่ยบินช้าเหมือนเราจะเดินตามเลยนะครับ ไม่นึกว่าเครื่องบินเจ็ตจะบินช้าได้นะครับผมชอบบินช้านะครับผมก็เลยชอบรีเบลลำบนนะครับเพราะว่าลำล่างเราไม่มีปัญญาซื้อนะครับลำบนเรายังพอได้นะครับ
ลำล่างเห็นมอสเคยบินมัน
ใช่ครับ
บิน top ได้เลยนะลำล่างอ่ะ
ใช่ครับ
รีเฟรช
ใช่ครับคือ
ไม่ใช่แต่ผมไม่เข้าใจเครื่องบินไอพ่นมันบิน top ได้ไงวะเพราะว่าลมมันอยู่ข้างหลังมัน
ข้างหลังมันเป็นเวกเตอร์ครับคือไอ้งวงนั่นนะครับมันปรับได้
อ๋อมันปรับที่งวง
ใช่ครับมันปรับงวงเอาครับก็คือเขาเรียกว่า
เข้าใจละ
ทัต เตอร์ซ้ายกว่า
vector thrust
เออ
ใช่ครับปรับที่
เอามุมมอเตอร์
เพราะมันไม่เหมือน
งวง
3D เพราะ 3D ลมมันผ่าน aileron ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้อยู่ข้างหลังครับใช่ครับ
โอ้ โอเคโง่โง่ซะนาน
พี่อาร์มก็บินเครื่องบินนะครับพี่อาร์มก็รู้นะครับว่าเครื่องบินไม่ได้บินง่ายนะครับ คือแล้วเราเห็นพี่ทศบินอย่างนี้มันเหมือนง่ายๆนะครับมันไม่ใช่นะครับ
บินให้นิ่งก็บินยาก
<laughs> ใช่ครับ นี่นะครับ นี่ก็ครั้งแรกนะครับที่เข้ามานี่ครับรถ
นี่นะครับเหมาะกับพี่อาร์มมากเลยครับเดี๋ยว สไตล์พี่อาร์มเลยครับพี่ครับ
ไหนอะ
นี่สไตล์พี่อาร์มเลยครับพี่
นั่นนะครับ
สไตล์พี่อาร์มเลยครับ
นี่นะครับ
นี่ของเจ้ามอสป่ะที่เจ้ามอสบินใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆผมชอบลำนี้นะผมชอบเรดลิง
เป็นเร่งใช่ไหมพี่
ของมันเป็นฝูงบินผาดโผนของอังกฤษป่ะผมไม่แน่ใจ
ใช่ ใช่เออ
ทางยุโรป
มาของมันไม่ใช่เลยพี่
เบลเยียม อ่า
คือมันเป็นเครื่องบินจริงๆมันอ่ะมันเป็นของเช็คแล้วมันเป็นฝูงบินเพราะว่ามันในรายการบิลลิ่งของมันมา
ของเช็ค เขามาสปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์ให้พี่
นี่นะครับผม
พี่ไม่เคยมาดอนเมือง
ใช่ใช่ใช่
ครั้งหนึ่ง
ถึงบอกแล้วนะครับแต่
ตอน นั้นดอนเมืองสองไม่ได้นั่งนะ
ละลำของพี่ทศเขามี story นะครับคือบอกแล้วถ้าไม่ชอบหรือไม่มีอะไรโดนใจไม่ซื้อนะครับ
Story behind
มี story นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกลำที่ผมประทับใจนะครับอุ้ย เครื่องโมกินะครับโมกินะครับ
เดี๋ยวบินพรุ่งนี้ครับไม่ได้มีน้ำมันเดี๋ยวซื้อน้ำมันซื้อเบนซินมาแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินอยู่นะครับ
บินยากไหมครับพี่ทศ
บินไม่ยากครับแต่ตอนขึ้น torque เยอะครับต้องกันเยอะ
อ๋อต้องกันก็คือมันไปซ้ายใช่ไหมพี่
torque ใช่ torque มันเยอะมาก
อ๋อ
ห้าสูบ
นี่นะครับ
แต่ก็ขึ้นง่ายครับหางล้อหางลอยก็ง่ายๆแล้วครับ
พี่ทศบอกต้องปูหญ้าก่อนเสียวใบ
แต่ผมยาวเสียวใบแพง
คำว่าง่ายของพี่ทศนี่อันนี้ต้องไปคูณหารนั่นเองนะครับ
ใบแพง
เพราะว่า
ใบแพง
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับนี่นะครับพี่ทศพี่ทศยังเอาไว้ที่บ้านอยู่ไหมครับ
มีที่บ้านอีก6ลำครับ
6 ลำนะครับ
แล้วก็รวม L39 ลำใหญ่ที่บินตอนปอด้วยใช่
XXL
อ๋อก็คือที่บ้านก็จะมีทั้งเป็นกระดาษที่เป็นรถแล้วก็เป็นเครื่องบิน
L39
บินด้วย
คือก็ลองไปหาดูใน YouTube ได้นะครับว่ามีคนเคยไปสัมภาษณ์พี่ทศที่บ้านนะครับ ก็คนปกติก็ไม่ทำกันนะครับแบบนั้นก็ต้องเป็นคนที่รักจริงๆนะครับนี่ มาได้นะครับคลอง11นะครับผม พอแล้วครับผมไปบินบ้างนะครับ
เออ
ได้เลย
วันนี้ผมก็เอาเจ้าตัวเล็กมาบินเหมือนกัน
ครับผม